สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาทำตุ๊กตาเป่าลมนะคะ มาเริ่มกันเลย อุปกรณ์ก็มีถุงแก้ว กระดาษ แล้วก็อันนี้เป็น
กาวสองหน้า
กาวสองหน้าแล้วก็คัตเตอร์ค่ะ
สองหน้า ถุงพลาสติกแล้วก็กระดาษสี
แล้วก็ นี่กระดาษสีเป็นคัตเตอร์เลยค่ะมาอื่นเรามาเจาะรูกันนะคะ ขั้นต่อไปก็คือเอาหลอดเสียบเข้าไปในรูนะคะใส่ยังไงอ่ะ ใส่เข้าไปแล้ว เราเอากาวสองหน้ามาติดนะคะ ต่อไปก็ติดกับกาวให้แน่นๆติดมาครอบแล้วมาตกแต่งกันเลยนะคะเอา พลาสติกเดี๋ยวเรามาเป่ากันเลย ใส่เข้าไปก็ทำแบบ
พองแล้วได้หัวตุ๊กตาแล้ว
เรามาตกแต่งกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะตุ๊กตาเป่าลมของหนูต่อไปก็เป่า
ก่อน แรงๆเลย งั้นเก็บตุ๊กตาเป่าลม
หนูขอจบการทดลองแค่นี้นะคะบ๊ายบายมา ที่หนูลืมติดหูนะคะตอนนี้หนูติดหูแล้วค่ะ บ๊ายบาย